การรับประทานอาหารรสจัดทำให้มีกลิ่นตัวจริงหรือไม่คำตอบข้อนี้คือจริงครับสาเหตุเกิดจากว่าเราทานอาหารรสชาติที่เผ็ดร้อนอย่างเช่นพริกอย่างเงี้ยครับเวลาที่ทานเข้าไปนะครับก็จะทำให้ร่างกายเกิดความร้อนเกิดขึ้นครับนำมาซึ่งเหงื่อของเรานะครับแน่นอนว่าตัวของเชื้อแบคทีเรียครับที่อยู่บริเวณผิวของเรานะครับก็จะมีการเจริญเติบโตที่เร็วครับทำให้เกิดกลิ่นตัวตามมาครับและอาหารประเภทที่2ครับในกลุ่มที่เป็นพวกเครื่องเทศนะครับอย่างเช่นพะโล้เองนะครับหอมหัวใหญ่นะครับกระเทียมในกลุ่มพวกนี้นะครับก็สามารถมีกลิ่นออกมาได้ทางปากของเรานะครับทางลมหายใจหรือขับออกทางเหงื่อนะครับก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวครับแต่ต้องทราบก่อนนะครับว่าการที่จะมีกลิ่นมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลครับเพราะบางคนนะครับก็อาจจะมีการดูแลสุขภาพอนามัยเช่นการอาบน้ำการดูแลรักษาความสะอาดตัวที่ดีนะครับกลิ่นก็จะไม่แรงมาก แต่ถ้าหากใครเองนะครับที่เป็นคนที่ดูแลได้ไม่ดีพอนะครับกลิ่นพวกนี้ก็จะรุนแรงมากกว่าคนประเภทแรกอย่างที่ผมกล่าวครับและสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากมีกลิ่นตัวนะครับเวลาที่เราทานอาหารในกลุ่มพวกนี้นะครับสิ่งที่เราควรที่จะแก้ไขเป็นอย่างแรกก็คือสบู่ในการอาบน้ำของเราในแต่ละวันนะครับควรเลือกสบู่ที่มีสารระงับกลิ่นกาย แล้วสบู่แบบไหนล่ะที่มีสารระงับกลิ่นกายนี่เลยสบู่ระงับกลิ่นกายรีเฟรชนะครับแต่ถ้าหากท่านใดนะครับที่มีสบู่ยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่สบู่รีเฟรชนะครับท่านต้องมั่นใจนะครับว่าสบู่ที่ใช้อยู่นะครับมีสารระงับกลิ่นกายอยู่ ถ้าไม่เช่นนั้นนะครับก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นกายได้นะครับเวลาที่เรารับประทานอาหารในกลุ่มพวกนี้ครับ